สำหรับกระทรวงวัฒนธรรมค่ะ มีการโปรโมทนะคะ งานเทศกาลงิ้วแต้จิ๋วแห่งสยามเสน่ห์งิ้วแต้จิ๋วของชาวจีนโพ้นทะเลค่ะ ต้องเรียนว่ามีการชมงิ้วสดกันด้วยนะคะ เริ่มส่งตรงจากจีนโพ้นทะเล ห้า วัน ห้า คืน วันที่ สิบสอง ถึง สิบหก มิถุนายนนี้ค่ะ งานเทศกาลงิ้วแต้จิ๋วแห่งสยามเสน่ห์งิ้วแต้จิ๋วของชาวจีนโพ้นทะเล เป็นการเผยแพร่ศิลปะวัฒนธรรมอันทรงคุณค่า สอดคล้องกับแผนพัฒนากรุงเทพด้านมหานครแห่งเศรษฐกิจและการเรียนรู้ เป็นการกระชับความสัมพันธ์ระหว่างประเทศไทยกับประเทศจีนให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้นค่ะ ทั้งยังเป็นการสืบสานวัฒนธรรมการแสดงงิ้วแต้จิ๋วในประเทศไทย ที่เป็นสัญลักษณ์ของความสามัคคีและการพัฒนาอันยิ่งใหญ่ของชาวจีนในประเทศไทยค่ะ
ตลอดทั้งจนเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวของไทยนะครับนับว่าเป็นการอนุรักษ์สืบสานต่อยอดสนับสนุนและยกระดับเทศกาลงิ้วแต้จิ๋วสู่ระดับนานาชาติ แล้วก็เป็นการส่งเสริมภูมิปัญญาท้องถิ่น การขับเคลื่อนซอฟต์พาวเวอร์ด้วยเทศกาลประเพณีวัฒนธรรมที่มีความโดดเด่น ดึงดูดนักท่องเที่ยวและสร้างรายได้จากการท่องเที่ยวเข้าสู่ประเทศชาติครับ
ค่ะแล้วสำหรับงานดังกล่าวนั้นหอการค้าไทยจีนสมาคมแต้จิ๋วแห่งประเทศไทยค่ะสมาคมเท่งไฮ้แห่งประเทศไทยนำการแสดงงิ้วแต้จิ๋วเชิงไห่ชุดพิเศษจากคณะอุปรากรจีนนะคะเท่งไฮ้เกียรท้วงค่ะมาจัดแสดงฟรีในประเทศไทยค่ะนับว่าเป็นการแสดงงิ้วแต้จิ๋วที่ยิ่งใหญ่ตระการตาระดับชาติโดยคณะงิ้วอันดับหนึ่งแห่งเมืองเท่งไฮ้มณฑลกวางตุ้งจากสาธารณรัฐประชาชนจีนแล้วจัดการแสดงห้าวันห้าตอนวันละหนึ่งรอบค่ะ
ค่ะใครที่เป็นชาวไทยเชื้อสายจีนนะคะ ต้องไปดูกัน หรือว่าจะเป็นชาวไทยเองค่ะ สามารถเดินทางไปท่องเที่ยว งานเทศกาลงิ้วแต้จิ๋วแห่งสยามเสน่ห์งิ้วแต้จิ๋วของชาวจีนโพ้นทะเล ได้ที่สมาคมแต้จิ๋วแห่งประเทศไทย เปิดให้ชมฟรีนะคะ ไม่มีค่าใช้จ่ายไปกันได้เลย ระหว่างวันที่ สิบสอง ถึง สิบหก มิถุนายนนี้ค่ะ
โอ้ไปดูก็คุ้มแล้วค่ะโอ้เห็นงานศิลปะแล้วคืองิ้วใช้ศาสตร์หลายอย่างมากนะคะคุณผู้ชมทั้งการแสดงทั้งการร้องการละเล่นนะโดยการร้องเนี่ยคือร้องสดอะแล้วเสียงงิ้วส่วนใหญ่จะเป็นลักษณะของเฮดโทนซะเป็นส่วนมาก
อืม ค่ะ
อืม
ชื่นชมค่ะคือทำเสียงดีแล้วอักขระแบบชัดเจนมากไปนั่งฟังรู้สึกแบบได้ feel หูเคลือบทองเหมือนกันนะ
พี่ว่ายากสุดน่าจะเป็นเรื่องของการแต่งหน้านะ
อืม อ่
ค่
ใช่
า
ะ
ไหม
เขาเขาเขาแต่งเองนะ
นะดูแบบโอ้โหแต่งเองด้วยแล้วก็เป็นศิลปะชั้นสูงของเขานะ
ใช่ ค่ะใช่ค่ะ
การแต่งหน้า
ค่ะ
ใช่
เล่นงิ้วเนี่ยนะครับนะเหนือสิ่งอื่นใดมันก็คือเรื่องของซอฟต์พาวเวอร์ของเขาแหละ
อืม ค่ะ
แล้วเราก็ได้อยู่เขาเรียกว่าอยู่ในสังคมไทยมาตั้งแต่เด็กนะสมัย
ใช่ ค่ะ
อืม
เด็กๆเนี่ยพี่คุณแม่ตอนไทยทำงานตอนนั้นอยู่ที่พิษโลกก็คุณแม่จะพาไปไว้อยู่ข้างๆตรงโรงงิ้ว
อ่ะ อ๋ออ่ะปกติก็
ได้ดูบ่อยเลยสิคะ
ดู
แล้วโรงงิ้วมันจะอยู่ใกล้ๆแบบศาลเจ้าหรือสมาคมจีนต่างๆที่อยู่ในจังหวัดเออ
ใช่ แล้วสมัยก่อนเนี่ยคือมันก็ไม่มีความบันเทิงอะไรมากอะเนาะก็จะก็ต้องไปนั่งดูก็ชอบแล้วตอนแรก
ค่ะ
อืม
เข้าใจว่าเขาคือคนคนจีนจริงๆนะ
อ่าอ่า
ค่ะ
แต่บางทีก็จะมีกลุ่มคนไทยที่เขาเล่นงิ้วด้วยแหละนะ
อ่า
ค่ะ
ครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสิ่งที่ยังคงอยู่ในปัจจุบันแล้วก็ควรค่าแก่การอนุรักษ์เอาไว้นะครับ
ใช่ ค่ะ เรื่องของเนื้อหาก็สำคัญบางทีเนี่ยเรื่องราวสนุกมันก็สร้างอรรถรส
อืม
อืม
ได้ดีทีเดียวนะคะ